สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าแนะนำตัวนิดนึงครับผมนายเจนวิทย์สมอคอนนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอพรหมบุรีนะครับหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันทั่วไปว่าเกษตรตำบลนะครับซึ่งก็ดูแลพื้นที่การเกษตรนะครับในพื้นที่ของตำบลหัวป่ากับตำบลโรงช้างนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรตัวหนึ่งซึ่งน่าสนใจและทำการตลาดได้ดีในพื้นที่ของตำบลหัวป่าเรานะครับ ก็วันนี้ขอแนะนำ เกษตรกรท่านนี้นะครับอ่าสวัสดีสวัสดีครับนะครับเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับผม
เอ่อสวัสดีครับเอ่อสสวัสดีครับท่านผู้ชมเอ่อผมนายสมบัติเกตวงศ์นะครับเอ่อเป็นเกษตรกรอยู่ตำบลหัวป่าหมู่หนึ่งอำเภอพรหมบุรี คือเราเรามีที่นาอยู่จำนวนจำกัดสี่ไร่ ซึ่งเราแบ่งมาจากที่นาสิบไร่ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็น เอ่อโครงการของเกษตรทฤษฎีใหม่
อ่าโคกงานโคกหนองนาใช่ไหมครับ
อ่าเป็นโคกของนานั้นเป็นก็เหมือนเกษตรผสมผสานน่ะตอนนี้ที่เราทำอ่ะ
อ่าเข้าใจครับผม
เออเนื่องจากเราเรามีที่นาจำกัดสี่ไร่เนี่ยเราก็เห็นว่าเราจะไปทำข้าวแบบที่ชาวบ้านชาวนาทั่วไปที่เขามีที่เยอะๆเขาทำ ของเรามันไม่คุ้มแน่เออ
ใช่แล้วมันต้นทุนสูงด้วย
ต้นทุนสูงเออแล้วเราผลเอ่อ รายได้ที่หลังจากขายข้าวมาแล้วก็เหลือหมื่นหนึ่งไม่ถึงหมื่นเนี่ยมันหายไปกับค่าแรงอ่ะซึ่งเราเราซึ่งต้นทุนค่าแรงมันจะหายไปเลยเราเสียเวลาด้วยที่เราต้องไป
ใช่ครับต้นทุนการผลิตปัจจุบันค่อนข้างสูง อืมครับ
ทุ่มเทอยู่ประมาณสามถึงสี่เดือนต่อต่อหนึ่งรอบแล้วก็เลยคิดว่า ในตลาดเนี่ยมีความต้องการของข้าวไรซ์เบอร์รี่อยู่เออเป็นเป็นข้าวที่เพื่อสุขภาพนะเออแล้ว
อืมครับผม ครับเป็นเทรนด์ในช่วงนี้เลยนะ
เออแล้วเป็นเทรนด์ในช่วงนี้ หาทางทางทางเพจในออนไลน์เราก็ไปเจอเพจของ อ่า ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าว
ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวนะครับ
อ่าของมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนนะซึ่ง
อ๋อครับผมที่กำแพงแสนนะฮะ
อ่าซึ่งซึ่งอาจารย์ท่านท่านทำวิจัยเออท่านทำวิจัยแล้วท่านก็ได้
อ่า
ได้ข้าวไรซ์เบอรี่ ออกมาเป็นไม่เป็นไรซ์เบอรี่พันธุ์ใหม่เออพันธุ์ใหม่ซึ่งเป็นเอ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เป็นข้าวข้าวหอมมะลิอ่าเอ่อกขหนึ่งศูนย์ห้านี่แหละ
อ่าหนึ่งศูนย์ห้ากับอีกพันหนึ่งเป็น
เอ่อแล้วก็บวกบวกข้าวเอ่อเอ่อข้าวหอมนิล
อ่า ข้าวหอมนิลครับผมเป็นลูกผสมฮะ
เอ่อเอาสองเป็นลูกผสมมาผสมกันถึงถึงได้ข้าวไรซ์เบอรี่ที่มีคุณภาพคือ ข้าวไรซ์เบอรี่เนี่ยเอ่อ ตอนที่เราเอาเอาเอาไปจำหน่ายใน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 ตลาดเนี่ยเขาก็ติว่าข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมันกินยากมันกินแข็งเพราะเป็นข้าวกล้อง
อ่าครับผม ใช่ครับ
เราก็เราก็ต้องถึงไปให้เขาชิมนะก็บอกว่าเราก็บอกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่พันธุ์นี้ของเราไม่ได้แข็งเอออย่างอย่างนั้นที่คนอื่นเข้าใจข้าวเรานิ่มครับเออข้าวไรซ์เบอร์รี่พันธุ์นี้นิ่มหอม
อืมครับผม
การสีเนี่ยเราเราเราสีเองก็เราซื้อเครื่องเครื่องสีเล็กๆมา
อ๋อครับผม
เออเครื่องสีเล็กๆมาซึ่งราคาก็ไม่แพงนะแต่ก็ เหนื่อยหน่อยใช้เวลาเออใช้เวลาเพราะว่าผลผลิตที่ออกมามันก็จะจะปริมาณมันต่ำนะ
ครับผม
ใช้เวลาเราก็ค่อยๆสีไปขายไปเออเรานั้นจากนั้นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เราขาย อยู่ในตลาดเนี่ยถึงผู้บริโภคเนี่ยเป็นข้าวที่สีใหม่ทั้งนั้นเพราะเรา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 สีเราสีไปขายไปไม่ได้สีเก็บ
อืมครับ อ่าครับผม
ทีนี้พอสีเสร็จเราก็จะเอามา กระบวนการสีก่อนเพราะว่าหลังจากสีข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปแยก
อืมครับผม
แยกเป็นข้าวที่หนึ่งข้าวที่สองแล้วก็มีเครื่องร่อนแยกร่อนตะแกรงแยก
อืมครับ
ร่อนเอาปลายข้าวออกมาข้าวท่อนออกมาเราก็เอาข้าวที่หนึ่งมาแล้วก็มาบรรจุ ส่วนปลายข้าวแล้วก็จะมี บรรจุเป็นปลายข้าวขายปลายข้าวก็ เราก็เรียกว่าเป็นจมูกข้าวแหละมันก็คือคือมันก็ผสมผสมกันนะนะ
อ่าครับผม
ก็เราก็เราขายไม่แพง